สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ครูแอนนะคะ มี PowerPoint นะคะ ประกอบการสอนนะคะ หน่วยที่ สี่ นะคะ สาระเศรษฐศาสตร์นะคะ การคุ้มครองสิทธิของตนเองในฐานะผู้บริโภคนะคะ มีสาระสำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ อ้าว ก่อนที่จะมาเข้าเนื้อหานะคะ ลองมาทายกันดูเนาะนะคะ ครูนะมีภาพนะคะ มีสองพยางค์ลองมาทายกันจ้า ภาพที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นที่เห็นในรูปนะคะ อ่าเราจะเห็นว่ามีบอยปกรณ์นะคะ แล้วก็มีคอร์ดนะคะ อ่ะ ลองลองคิดกันดูนะคะ ว่าน่าจะหมายถึงอะไรนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ้าว หลายคนคงตอบได้นะคะอ่าลองมาดูกันนะคะ อ่าเฉลยจ้า เฉลยก็คือบอยคอร์ดนะคะนี่ก็เป็นภาพของบอยปกรณ์นะคะ แล้วก็คอร์ดกีตาร์นั่นเองนะคะ มาจากคำว่าบอยคอตหมายถึงการยุติการติดต่อกัน เพื่อประโยชน์ในการลงโทษ ต่อรอง หรือเพื่อตักเตือน ส่วนมากจะถูกใช้กับคำว่าคว่ำบาตรทางการเมืองเศรษฐกิจนั่นเองนะคะ ต่อไปภาพที่สองจ้า ภาพที่สองนะคะที่เห็นในรูปนะคะ อ่าลองมาดูกันนะคะ ว่าภาพนี้มีสองพยางค์นะคะ ลองมาทายกันจ้า ภาพที่หนึ่งก็จะเป็นภาพของใครคะเจ้าแม่นาคีใช่ไหมคะแต้วณฐพร ภาพที่สองก็จะเป็นภาพของน้องนายณภัทรนะคะ อ้าวลองคิดกันแป๊บนึงนะคะ หลายๆคนคงนึกออกละสองคำมารวมกันนะคะ มีความหมายว่ายังไงนะคะ ลองมาดู ปุ๊บนะคะอ่าลองดูนะคะ อ่าเฉลยจ้า คำนี้ก็คืออะไรคะ เจ้านายนะคะ เจ้าแม่นาคีบวกนายณภัทรนะคะ เอาเฉพาะคำหน้ามาก็คือเจ้านายนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูภาพที่สามค่ะ ภาพที่สามลองมาทายกันนะจ๊ะ ภาพที่หนึ่งก็จะเป็นภาพของไก่นะคะ ภาพที่สองก็จะเป็นด้ายนะคะ ภาพที่สามก็เป็นพลอยนะคะ หลายคนหัวไวมากนะคะ คิดได้แล้วนะคะ จากในภาพก็คือไก่ได้พลอยนะจ๊ะ อ่ะลองมาดูเฉลยกันนะคะ ไก่ได้พลอยนะคะ อ่ะไก่ได้พลอยถูกต้องจ้า ต่อไปนะคะอ่าอันนี้เรามาดูตัวชี้วัดนะคะ ก็จะเป็นอภิปรายแนวทางการคุ้มครองสิทธิของตนเองในฐานะผู้บริโภคนะคะส สามจุดหนึ่ง นะคะม สองทับสี่ นะคะ ตัวนี้เป็นตัวชี้วัดของสาระเศรษฐศาสตร์ค่ะ เนื้อหาที่เราจะเรียนก็มีการคุ้มครองสิทธิของตนเองในฐานะผู้บริโภคนะคะ มีการรักษาและคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของผู้บริโภค แนวทางการปกป้องสิทธิของผู้บริโภค แล้วก็มีกฎหมายคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ นอกจากนี้ก็มีการดำเนินกิจกรรมพิทักษ์สิทธิและผลประโยชน์ตามกฎหมายในฐานะผู้บริโภคนั่นเองนะคะ ต่อไปก็มาดูรายละเอียดกันนิดหน่อยนะคะ การคุ้มครองผู้บริโภคนะคะมีอะไรบ้างนะคะ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ ผู้บริโภคหมายถึงผู้ซื้อผู้ได้รับบริการจากผู้ประกอบธุรกิจ อีกในหนึ่งผู้บริโภคก็หมายถึงผู้เข้าทำสัญญาในฐานะของผู้ซื้อผู้เช่า ผู้เช่าซื้อ ผู้กู้ ผู้เอาประกันภัย หรือผู้เข้าทำสัญญาอื่นใด เพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สิน บริการ หรือประโยชน์อื่นใด โดยมี
ค่าตอบแทน ทั้งนี้การทำสัญญาต้องเป็นไปโดยมิใช่เพื่อการค้า บริการหรือประโยชน์อื่นใดนะคะ แล้วก็หมายรวมถึงผู้เข้าทำสัญญาในฐานะของผู้ค้ำประกันของบุคคลดังกล่าว ซึ่งมิได้กระทำเพื่อการค้าด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการรักษาและคุ้มครองนะคะ สิทธิของผู้บริโภคนะคะ ต่อไป การรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ในมาตรา ห้าสิบเจ็ด นะคะ กล่าวไว้ว่าสิทธิของบุคคลซึ่งเป็นผู้บริโภคย่อมได้รับการคุ้มครองตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ การคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ หมายถึงการป้องกัน ปกป้อง ระวัง ดูแลสิทธิของผู้ซื้อสินค้า หรือผู้ใช้สินค้าไม่ให้ถูกละเมิดจากผู้ประกอบธุรกิจ ซึ่งรัฐมีหน้าที่ดำเนินการคุ้มครองผู้บริโภค โดยกำหนดมาตรการในการคุ้มครองผู้บริโภค มีสามลักษณะใหญ่ๆ ดังนี้นะคะ หนึ่ง มาตรการที่มีลักษณะป้องกันนะคะ อันนี้ก่อนการซื้อขาย เช่น การกำหนดและควบคุมมาตรฐานสินค้านะคะ สอง มาตรการที่เกี่ยวเนื่องกับสินค้า เช่น การกำกับดูแลการขายตรง การกำกับดูแลการเช่าซื้อสินค้า และการกำหนดมาตรฐานของสัญญาที่เป็นธรรมนะคะ ต่อไป สาม นะคะ มาตรการในการแก้ปัญหา โดยการจัดตั้งระบบและขั้นตอนในการฟ้องร้อง และชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่ผู้ผู้บริโภคนะคะ ต่อไปนะคะ กฎหมายคุ้มครองผู้คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ สิทธิผู้บริโภค จากพระราชพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะ ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภค จึงได้มีมาตรการจึงได้มีการตราพระราชบัญญัติขึ้น เพื่อให้ความคุ้มครองผู้บริโภค โดยบัญญัตินะคะ เป็นพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งรับรองสิทธิของผู้บริโภคไว้ ห้า ประการนะคะ คือ อ้าวนะคะ ก่อนจะไปดูความหมายของแต่ละตัวนะคะ เรามาติดตามดูนะคะ ครูมีสื่อ YouTube นะคะ สิทธิผู้บริโภคนะคะอ่ะให้นักเรียนลองดูก่อนนะคะ
สิทธิผู้บริโภค ห้า ประการ สคบ หรือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค เป็นหน่วยงานของราชการในระดับกรม ภายใต้สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้บัญญัติถึงสิทธิของผู้บริโภค ที่จะได้รับการคุ้มครอง ห้า ประการดังนี้ หนึ่ง สิทธิที่จะได้รับข่าวสาร รวมทั้งคำบรรณาคุณภาพที่ถูกต้อง และเพียงพอเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ ได้แก่ สิทธิที่จะได้รับโฆษณา หรือการแสดงฉลากตามความจริง รวมถึงสิทธิที่จะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการอย่างถูกต้อง และเพียงพอ ไม่หลงผิดในการซื้อสินค้าและบริการโดยไม่เป็นธรรม สอง สิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกหาสินค้าหรือบริการ ได้แก่ สิทธิที่จะเลือกซื้อสินค้าหรือรับบริการโดยการสมัครใจของผู้บริโภค สาม สิทธิที่ได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการ คือสินค้าจะต้องเป็นสินค้าที่มีมาตรฐาน เหมาะแก่การใช้ ไม่ทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิต ร่างกายและทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคหรือบริโภค สี่ สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา ได้แก่ สิทธิที่จะได้รับข้อสัญญาโดยไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ประกอบธุรกิจ ห้า สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหาย ได้แก่ สิทธิที่จะได้รับการคุ้มครองและชดเชยค่าเสียหาย เมื่อมีการละเมิดสิทธิของผู้บริโภคจากข้อ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ สิทธิของผู้บริโภคทั้งห้าประการ จะได้รับผลเต็มที่ก็ต่อเมื่อผู้บริโภคได้ปฏิบัติตามคำแนะนำดังต่อไปนี้ สิทธิของผู้บริโภคก่อนซื้อสินค้าหรือบริการมีดังนี้ หนึ่ง ใช้ความระมัดระวังในการตรวจสอบฉลาก ปริมาณ ราคา แหล่งกำเนิด อย่าหลงเชื่อข้อความโฆษณาโดยไม่พิจารณา สอง เมื่อทำสัญญาผูกพันตามกฎหมาย ต้องตรวจสอบความหมายของภาษาว่าให้ประโยชน์ครบถ้วนตามข้อตกลง สาม ข้อตกลงที่สำคัญควรทำเป็นหนังสือสัญญา มีลายมือชื่อของผู้ประกอบการ สิทธิของผู้บริโภคหลังซื้อสินค้าหรือบริการ มีดังนี้ หนึ่ง เก็บรักษาหลักฐานต่างๆ ที่แสดงถึงการละเมิดสิทธิ์ สอง เก็บเอกสาร สัญญา หรือใบสำคัญต่างๆ สาม สามารถร้องเรียนในนามของตัวเองผ่านช่องทางต่างๆ ผู้บริโภคที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือได้รับอันตรายจากสินค้า หรือบริการใดสามารถร้องเรียนได้ที่ หนึ่ง ระบบร้องทุกข์ออนไลน์ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ซี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สอง ร้องทุกข์ผ่านไปรษณีย์โดยทำเป็นจดหมายหรือแบบฟอร์มการร้องทุกข์ รับแบบฟอร์มได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น สาม ร้องทุกข์ด้วยตนเอง ณ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อาคารรัฐประศาสนภักดี ชั้นหนึ่ง ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร สี่ ร้องทุกข์ด้วยตนเอง ณ ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ องค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบล เทศบาลทุกเทศบาล ที่ว่าการกรุงเทพมหานคร และเมืองพัทยา
ค่ะ จากที่จบไปแล้วนะคะ เด็กๆลองมา ทบทวนดูนะคะ ว่า
นะคะ สิทธิของผู้บริโภคนะคะ มีทั้งหมดกี่ประการนะคะ อ่า หลายๆคนก็คงจะตอบได้แล้วนะคะ สรุปนะคะ สิทธิของผู้บริโภคนะคะ มีทั้งหมด ห้า ประการด้วยกันนะคะ หนึ่ง สิทธิที่จะได้รับข่าวสารที่ถูกต้องในสินค้าและบริการนะคะ สอง สิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกบริโภคสินค้าและบริการ สาม สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการบริโภคสินค้าและบริการ สี่ สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมจากสัญญาหรือการทำสัญญา ห้า สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหายนะคะ สิทธิผู้บริโภคก็มีห้า มีห้าประการนะคะ กฎหมายคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็จากพระราชบัญญัติความรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสินค้าที่ไม่ปลอดภัยนะคะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ปัจจุบันผู้ผลิตแข่งขันการผลิตสินค้าออกมาจำหน่ายให้กับผู้บริโภคเพิ่มมากขึ้นนะคะ ผู้ผลิตก็จำเป็นจะต้องลดต้นทุนการผลิตโดยใช้วัตถุดิบที่ไม่มีคุณภาพและไม่ได้มาตรฐานมาผลิตเป็นสินค้าจำหน่ายให้แก่ผู้บริโภค ส่งผลให้ผู้บริโภคได้รับอันตรายจากการใช้สินค้า ดังนั้นจึงมีพระราชบัญญัติที่ให้ความคุ้มครองประชาชนทั้งในฐานะผู้ประกอบการและผู้บริโภค จึงสามารถสรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผู้ประกอบการทุกคน ต้องร่วมกันรับผิดชอบต่อผู้เสียหายในความเสียหายที่เกิดจากการใช้สินค้าที่ไม่ปลอดภัย คือสินค้า ก่อหรืออาจก่อให้เกิดความเสียหาย สอง ผู้ผลิตตามคำสั่งของผู้ว่าจ้างนะคะ ไม่ต้องรับผิดชอบหากพิสูจน์ได้ว่าความไม่ปลอดภัยดังกล่าว เกิดจากการออกแบบของผู้ว่าจ้างให้มีให้ผลิตหรือปฏิบัติตามคำสั่งของผู้ว่าจ้าง สาม ผู้เสียหายไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ว่าความเสียหายเกิดจากการกระทำของผู้ประกอบการ เพียงแต่พิสูจน์ได้ว่าได้รับความเสียหายจากสินค้าของผู้ประกอบการ หรือพิสูจน์ได้ว่าการใช้หรือเก็บรักษาสินค้าเป็นไปตามปกติธรรมดา ก็จะได้รับค่าชดเชยความเสียหายจากผู้ประกอบการ สี่ นอกจากค่าสินไหมทดแทนแล้ว ผู้เสียหายยังได้รับค่าเสียหายสำหรับความเสียหายต่อจิตใจ หากผู้เสียหายถึงแก่ความตาย สามี ภรรยา บุพการี หรือผู้สืบสันดาน มีสิทธิ์ได้รับค่าเสียหายสำหรับความเสียหายต่อจิตใจ ห้า อายุความการเรียกร้องค่าเสียหายมีกำหนด สาม ปี นับตั้งแต่รู้ความเสียหายและทราบตัวผู้ประกอบการ หรือ สิบ ปี นับแต่ ขายสินค้า หรือในกรณีที่ความเสียหายเกิดต่อชีวิต ร่างกาย สุขภาพ หรืออนามัย โดยผลของการของสารสะสมในร่างกาย หรือต้องใช้เวลาในการแสดงอาการ ผู้เสียหายจะต้องใช้สิทธิ์เรียกร้องภายใน สาม ปี นับแต่วันที่รู้ถึงความเสียหาย และรู้ตัวผู้ประกอบการ แต่ไม่เกิน สิบ ปี นับแต่วันที่ผู้รู้ถึงความเสียหาย พระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภค พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ในคดีผู้บริโภคฟ้องผู้ประกอบการ แม้ไม่มีสัญญาหรือทำตามแบบที่กำหนดในกฎหมายอื่น ศาลก็รับฟัง เพราะผู้ประกอบการที่ไม่สุจริตมักจะเตรียมการแต่แรกเพื่อไม่ให้ผู้บริโภคฟ้องคดีได้ เช่น ไม่ทำสัญญาไว้ ให้ผู้บริโภคเก็บไว้เป็นหลักฐาน ซึ่งอาจจะมาฟ้องร้องตนเองได้ในภายหลัง สอง การประกาศหรือการโฆษณาต่างๆ ที่ผู้ประกอบการแจ้งไว้ถือเป็นส่วนหนึ่งของสัญญา แม้จะไม่มีระบุไว้ในสัญญา ศาลก็จะรับฟังเหมือนกับเป็นสัญญา สาม การเจรจาเกี่ยวกับค่าเสียหายระหว่างผู้ประกอบการ และฝ่ายผู้เสียหายในกรณีเกิดความเสียหายขึ้นต่อชีวิต ร่างกายและสุขภาพ ผู้บริโภคต้องใช้สิทธิเรียกร้อง ภายใน สาม ปี นับแต่วันที่รู้ถึงความเสียหาย และรู้ตัวผู้ประกอบธุรกิจที่ต้องรับผิดชอบ แต่ไม่เกิน สิบ ปี นับแต่วันที่รู้ถึงความเสียหาย ศาลมีอำนาจ ขยายระยะเวลาตามที่กำหนดไว้ ในพระราชบัญญัตินี้หรือระยะเวลาที่ศาลกำหนดไว้ตามความจำเป็นเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม สี่ ภาระการพิสูจน์ข้อเท็จจริง หากข้อเท็จจริงนั้นเป็นข้อมูลที่ผู้ประกอบการเป็นผู้คุ้มครอง ยากที่ผู้เสียหายจะรับรู้ พระราชบัญญัตินี้กำหนดให้เป็นภาระของผู้ประกอบการเป็นผู้นำสืบ จากเดิมที่ถือหลักว่าผู้ใดกล่าวอ้างผู้นั้นมีหน้าที่พิสูจน์ ห้า หากผู้ประกอบการละเลยไม่ใส่ใจหรือมีเจตนาเอาเปรียบผู้บริโภค ศาลสามารถกำหนดค่าเสียหายเพื่อเป็นการลงโทษ เพิ่มขึ้นจากค่าเสียหายที่แท้จริงได้ หก กรณีที่ผู้ประกอบการเป็นนิติบุคคล ศาลสามารถสั่งให้ผู้ถือหุ้นหรือหุ้นส่วนหรือผู้มีอำนาจควบคุมการดำเนินงานของนิติบุคคล หรือผู้รับมอบทรัพย์สินจากนิติบุคคลมาเป็นจำเลยร่วมรับผิดชอบในค่าเสียหายที่จะต้องชดใช้ให้แก่ผู้เสียหายได้ ต่อไปนะคะ พระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นกฎหมายที่ให้การคุ้มครองผู้บริโภคโดยตรง มีเจตนารมณ์เพื่อคุ้มครองผู้บริโภคให้ได้รับความเป็นธรรมในด้านราคาสินค้าและบริการ ป้องกันมิให้ราคาสินค้าและบริการต่างๆสูงเกินความเป็นจริง รวมทั้งมีปริมาณสินค้าเพียงพอกับความต้องการของผู้บริโภค ต่อไปเรามาดูนะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ หน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภคของรัฐได้แก่ หนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค เป็นองค์กรที่ให้ความคุ้มครองผู้บริโภครับเรื่องราวร้องทุกข์และให้ความเป็นธรรมและปลอดภัยจากการซื้อสินค้าและบริการ สอง สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข เป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ตรวจสอบความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์อาหาร ยา เครื่องสำอาง เครื่องมือแพทย์ วัตถุเสพติด วัตถุมีพิษ สาม สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ทำหน้าที่กำหนดและตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ สี่ กรมการค้าภายใน กระทรวงพาณิชย์ ทำหน้าที่กำหนดตรวจสอบราคาสินค้า การกักตุนสินค้าไม่ติดป้ายราคา และมาตราชั่งตวงวัด ห้า คณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัด ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศ หน่วยงานเอกชนนะคะ ก็มีขึ้นเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ได้แก่ หนึ่ง สมาคมพลังผู้บริโภคแห่งประเทศไทย สอง โครงการสภาสตรีส่งเสริมผู้บริโภค สภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ สาม คณะกรรมการประสานงาน องค์กร เอกชน เพื่อการสาธารณสุขมูลฐาน สี่ ชมรมมุสลิมคุ้มครองผู้บริโภค ห้า คณะกรรมการประสานงานสิทธิมนุษยชน ต่อไปนะคะ การดำเนินกิจกรรมพิทักษ์สิทธิและผลประโยชน์ตามกฎหมายในฐานะผู้บริโภค เป็นสิทธิอันชอบธรรมที่ผู้บริโภคสามารถกระทำได้ตามที่กฎหมายกำหนด เมื่อประสบปัญหาถูกละเมิดสิทธิของผู้บริโภค ผู้บริโภคสามารถร้องเรียนไปยังหน่วยงานต่างๆที่มีความเกี่ยวข้อง เกี่ยวข้องดังกล่าวนะคะ ต่อไปนะคะ แนวทางการปกป้องสิทธิของผู้บริโภคนะคะ มีดังต่อไปนี้นะคะ หน้าที่ในการใช้ความระมัดระวังในการเลือกซื้อสินค้าหรือใช้บริการ โดยให้ความสำคัญในเรื่องของฉลากสินค้า การโฆษณาสินค้า หรือบริการต่างๆ ตรวจสอบว่าฉลากระบุข้อความต่อไปนี้หรือไม่ ชื่อประเภทหรือชนิดของสินค้า ชื่อหรือเครื่องหมายการค้าของผู้ผลิตหรือผู้นำเข้า สถานที่ตั้งของผู้ผลิต ผู้สั่งหรือผู้นำเข้า ต้องแสดงขนาดปริมาณของสินค้า ต้องแสดงวิธีใช้อย่างละเอียด ข้อแนะนำในการใช้หรือห้ามใช้ วันเดือนปีที่ผลิต หรือวันเดือนปีที่หมดอายุ หรือควรใช้ก่อน ราคาสินค้า อ่าหลังจากนี้นะคะก็สรุปเนื้อหานะคะหน่วยที่สี่นักเรียนได้รับความรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ จากการจากหน่วยที่สี่นะคะการคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคสิทธิของผู้บริโภคมีห้าประการด้วยกันนะคะหนึ่ง สิทธิที่จะได้รับข่าวสารนะคะที่ถูกต้องในสินค้าและบริการ สอง สิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกบริโภคสินค้าและบริการ สาม สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการบริโภคสินค้าและบริการ สี่ สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมจากสัญญา ห้า สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหาย ต่อไปนะคะเรามาดูนะคะ แบบทดสอบนะคะพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบปในนะคะเพื่อประเมินตัวชี้วัด วันนี้ครูมีแบบแบบทดสอบมาให้หนูได้ทดลองทำกันห้าข้อนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะส่งเป็น Google Form นะคะไปให้ในแชทกลุ่มด้วยนะคะ อ่า ตัวที่หนึ่งนะคะข้อหนึ่งถามว่าข้อใดไม่ใช่ความหมายของผู้บริโภคนะคะหนึ่งผู้ซื้อ สอง ผู้ให้เช่า สาม ผู้เข้าทำสัญญา สี่ ผู้ได้รับบริการจากผู้ประกอบธุรกิจนะคะ มีเวลาได้คิดกันแป๊บนึงนะคะอ่ะลองคิดพิจารณาดูนะคะ ข้อนี้นะคะ อ่าตอบหมายเลขสองนะคะหลายคนตอบถูกนะคะผู้บริโภคหมายถึงผู้เข้าทำสัญญาในฐานะผู้เช่าซื้อนะคะผู้ซื้อผู้เช่านะคะ ผู้เช่าซื้อผู้กู้ผู้เอาประกันหรือผู้เข้าทำสัญญาเพื่อให้ได้มาซึ่งสินค้าและบริการโดยโดยได้รับบริการจากอะไรคะผู้ประกอบธุรกิจนั่นเองนะคะต่อไปมาดูข้อสองค่ะ ข้อสองถามว่าเพราะเหตุใดจึงต้องมีการคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคนะคะหนึ่งเพื่อรักษาสิทธิของผู้บริโภคไม่ให้ถูกละเมิดและถูกเอาเปรียบจากผู้ประกอบการ สอง เพื่อรักษาสิทธิของผู้ประกอบการในการขายสินค้าให้แก่ผู้บริโภค สาม เพื่อให้รัฐเข้ามามีส่วนร่วมในการผลิตสินค้าและบริการและสี่เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้แก่ผู้ประกอบการนะคะ ข้อนี้เด็กๆพิจารณาดูนะคะว่าควรตอบอะไรนะคะอ้าวหลายคนตอบถูกนะคะ นี่ก็เฉลยข้อหนึ่งนะคะเพราะว่าการคุ้มครองผู้บริโภคเป็นการรักษาสิทธิของผู้บริโภคไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ผลิตหรือผู้ขายสินค้าและบริการนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสามนะคะถามว่าหน้าที่การดำเนินการคุ้มครองผู้บริโภคมีความเกี่ยวข้องกับข้อใดมากที่สุดนะคะหนึ่งผู้ขาย สองผู้ซื้อ สามหน่วยงานของรัฐ สี่ผู้ประกอบการนะคะ ข้อสามอ่าลองคิดดูนะคะว่าควรจะตอบข้อไหนดี แต่ครูว่าหลายคนคงตอบได้นะคะอ่าตอบข้อสามถูกต้องนะคะ หน่วยงานของรัฐมีหน้าที่และก็คุ้มครองผู้บริโภค ซึ่งมีมาตรการต่างๆที่กำหนดไว้ให้ผู้ประกอบการพึงปฏิบัตินั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสี่นะคะ ถามว่าข้อใดคือมาตรการหลังการซื้อขายในการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ หนึ่ง การแจ้งปรับราคาล่วงหน้านะคะ สอง การกำกับดูแลการเช่าซื้อสินค้า สาม การกำหนดเงื่อนไข ในการขายสินค้าและบริการ สี่ การฟ้องร้องและชดเชยค่าเสียหายให้แก่ผู้บริโภคนะคะ ข้อนี้ หลายคนก็มีคำตอบอยู่ในใจแล้วนะคะอ่าลองไปดูกันนะคะว่าข้อไหนถูกต้องนะคะ อ่าตอบข้อสี่นะคะ ข้อสี่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเป็นมาตรการในการแก้ปัญหาหลังจากที่มีการซื้อขายสินค้า โดยตั้งระบบขั้นตอนแล้วก็กรอบความรับผิดชอบสำหรับการชดเชยนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นข้อสุดท้ายนะคะ ข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับกฎหมายคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค หนึ่ง พระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภค สอง พระราชบัญญัติแข่งขันทางการค้า พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สาม พระราชบัญญัติว่าด้วยสินค้าและบริการ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วก็สี่ พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ อันนี้ลองพิจารณาดูนะคะว่าข้อใดที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะอ่ะหลายคนมีคำตอบแล้วนะคะ ถ้างั้นลองไปดูนะคะ อืมเฉลยข้อสี่นะคะ เพราะกฎหมายเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนนะคะ ไม่ใช่กฎหมายที่เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ อ่า หลายคนคงได้รับความรู้นะคะ ในวันนี้ไปพอสมควรนะคะ แบบทดสอบท้ายหน่วยนะคะ ก็จะมีนะคะ ให้เด็กๆไปลองทำดูนะ โอเคนะคะ